สวัสดีค่ะวันนี้นะคะเราจะมา paint เล็บลายไฟเยอร์กันนะคะเริ่มแรกนะคะเราจะทาสีขาวนะคะ CosCella ตัวใหม่ของทางร้านเราเลยนะคะสนใจติดต่อได้เลยนะคะที่ทำเล็บร้านตุ๊ดนะคะสีแน่นนะคะไม่หดไม่ย่นนะคะอันนี้แค่รอบแรกนะคะปังไม่ไหวเลยนะคะแล้วก็เข้าอบได้เลยค่ะต่อไปนะคะก็จะมาทารอบที่สองกันนะคะสีแน่นสีละมุนมากค่ะก็คือขาวจริงนะคะนะคะแล้วก็เก็บงานให้เรียบร้อยด้านบนด้านข้างดูความเรียบร้อยให้เรียบร้อยนะคะไม่ต้องทาหนามากนะคะเพราะว่าสีของเราเนี่ยเข้มข้นมากๆเลยนะคะพอเราคิดว่ามันโอเคแล้วนะคะแล้วก็เข้าไปอบได้เลยค่ะนี่นะคะสองรอบคือแน่นไม่ไหวสวยมากนะคะค่ะพออบเสร็จแล้วนะคะเราก็จะมา paint กันนะคะนี่ใช้กันประมาณเบอร์เบอร์อะไรนะเบอร์ศูนย์นะศูนย์ศูนย์นะคะเล็กๆเลยไม่ต้องยาวมากนะคะแล้วเราก็ใช้สีดำของ CosCella นะคะลากขึ้นมาลากลงมาแบบนี้ก่อนนะคะเพื่อเป็นฐานแบบนี้ค่ะเห็นไหมหลังจากนั้นนะคะให้ทุกคนลากโค้งขึ้นไปนะคะ ลากโค้งขึ้นไปแบบนี้ค่ะปึ๊บ อ่านี่เห็นไหมประมาณนี้นะคะวันนี้เราจะทำไฟที่ค่อนข้างสูงนิดนึงเพราะว่าร้อนแรง นะคะแบบนี้เห็นปะอ่าหลังจากนั้นนะคะให้เราทำการลาก ลากลงมาแบบนี้ค่ะปึ๊บประมาณนี้นะคะลากทั้งสองข้างเลยนะคะอ่ะพอเราได้แบบนี้แล้วนะคะเราก็จะมาลากเส้นต่อไปกันเลยเส้นต่อไปเราก็ดึงขึ้นไปแบบนี้เลยค่ะปึ๊บ แล้วก็ลากลงมาแบบนี้ค่ะเห็นไหมนะคะแบบนี้เลยนะคะก็จะได้ลักษณะแบบนี้นะคะหลังจากนั้นนะคะเราจะถมให้เต็มเลยนะคะทุกคนค่อยๆถมไปนะคะถมเลยถมให้เต็มเลยนะคะอ่ะพอเราถมเต็มนะคะงานมันก็ยังดูไม่สวยดูแข็งอยู่นะคะให้เรานะคะเก็บงานโดยการที่เราจะลากให้ปลายมันแหลมขึ้นเหมือนไฟนะคะแบบนี้เห็นไหมเออนะคะแล้วก็อันนี้ลากขึ้นไปแบบนี้ปึ๊บค่อยๆลากนะคะนี่เห็นไหมคะมันก็จะดูละมุนละไมแล้วค่ะ อันนี้ก็ลากขึ้นไปแบบนี้ก็ได้ปึ๊บนี่เห็นไหม แล้วก็อันนี้ลากขึ้นมาปึ๊บ ปึ๊บนี่เห็นไหมคะแล้วเราก็เก็บโค้งตรงนี้นิดนึงเพื่อให้เขามีความสวยงามนะคะ นะคะแล้วก็เก็บโค้ง นะเก็บโค้งเหมือนกันปึ๊บ นะแบบนี้เห็นไหมก็จะได้ลักษณะแบบนี้นะคะอ่านี่นะคะพอเราเก็บงานได้ก็จะได้ลักษณะแบบนี้นะเราเข้าอบได้เลยค่ะนี่นะคะจะบอกก่อนนะคะว่าสองอันนี้ใช้ทั้งสีขาวแล้วก็สีดำของ CosCella เลยนะคะแล้วก็ทารอบเดียวด้วยนะคะทำลายไฟไม่ต้องทาสองรอบนั้นแน่นเลยนะคะสามารถทาได้ paint ได้แล้วเราก็ทา top coat ได้เลยนะคะและอีกอย่างหนึ่งลายไฟเป็นงานศิลปะนะคะมันแล้วแต่ลายว่าลายแบบไหนแบบนั้นนะคะไม่จำเป็นจะต้องแบบเหมือนกันทุกนิ้วเพราะว่าเปลวไฟทุกอย่างก็คือไม่มีอะไรเหมือนกันตลอดนะคะนี่ค่ะแล้วเราก็ทานะคะทา top แล้วเราก็เข้าอบนะคะดูนะคะมีความเนียนกริบนะคะไม่มีความแบบว่าเออแบบย่นหรือว่าอะไรใดๆเลยนะคะเข้าอบได้เลยค่ะนี่นะคะพอเสร็จแล้วก็จะได้ลักษณะแบบนี้นะคะเงาสวยตาแตกแล้วก็มีความแน่นนะคะขอบคุณที่รับชมนะคะสนใจติดต่อได้เลยนะคะสีเจลของ CosCella ค่ะมีความสุขกับการทำเล็บมากๆนะคะสวัสดีค่ะ